อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ผัดพริกเผาไก่คะน้า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ หั่นพริกชี้ฟ้าแดง หั่นหอมใหญ่ หั่นคะน้าค่ะ เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่พริกกระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่พริกเผาลงไปค่ะ ตามด้วยไก่ จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าไก่จะสุกนะคะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย เสร็จแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ แล้วก็คะน้าค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไม่ต้องนานนะคะ เอาแค่ เอาแค่ผักพอสลดค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตักเสิร์ฟใส่จาน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับเมนูผัดพริกเผาไก่คะน้า เมนูนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ